จะทำมินิพิซซ่าครับผม อุปกรณ์ เครื่องปรุงที่เตรียมนะครับ แครอทหั่นฝอยครับ หาได้ในตู้เย็นยุคโควิดนะครับ อะไรที่หาได้แล้วก็เอามานะครับ
อันนี้น่าจะใส่ได้
มีไส้กรอกมีแฮมนะครับ โอ้โห มีแหนมด้วย
นี่น่าจะใส่ได้ลองเลย
แล้วก็
ชีส
ขนมปังแผ่นนะครับ ชีส เศษชีสนะครับ ซอสมะเขือเทศ นะครับ ลองทำแล้วนะครับเมื่อกี้ เป็นไงครับ ดูดีไหมครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับว่าทำยังไง
ก็แล้ว
อ่าครับ ขนมปังแผ่นนะครับ ได้มาแล้ว ครับ ก็ โรยชีสนะครับ เอาแบบ เยอะๆเลยก็ได้ครับ นะ โรยไป เป็น มือล้างแล้วนะครับ แต่ไม่มีถุงมือก็เลยไม่ใส่ เอาที่สะดวกครับทำกินเอง นะครับ เสร็จจากนั้นก็แครอท แครอท ในตู้เย็นเนี่ยครับ เหี่ยวๆเน่าๆก็กินไปครับ เสร็จแล้ว ตามด้วย
ใส่ทั้งสองอย่างอะไร
ไส้กรอกครับ
แฮมกัน
แฮมด้วยนะ คงไม่ต้องใส่แหนมนะครับ
แหนมกับอีกแผ่นหนึ่ง
นะครับ ชั้นแรกเสร็จแล้ว ชั้นสองเลยครับ ทำไปแบบนี้สักสามชั้นแล้วไปอบครับ ต่อ ชั้นที่สองครับ ก็เตรียมเหมือนเดิมครับ โรยชีส แครอทครับ
อันนี้ก็ใส่
อันนี้ แม่บ้านก็อยากลองใส่แหนมครับ แหนมหมู ลองดู นะครับ
ไม่ต้องเยอะหรอก <laughs> จีกเอา
ไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวจะไม่สุก
สุกอยู่แล้ว
แต่ใส่แฮมกับใส่กรอกไปด้วย เรือเนี่ยไปผัดข้าว
ครับ ชั้นที่สามครับ ครับ สามชั้นพอครับ เสร็จแล้ว เข้าไมโครเวฟครับ
เด็กเดียวกี่นาที
สองนาทีครับ ต่อไปก่อน ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งนาที ดู หมุนอยู่ข้างในครับผม เป็นมินิพิซซ่า ฉบับทำง่ายๆครับ ในยุคที่เราต้องกักตัวที่เราไม่ต้องไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ทำกินอยู่บ้านครับ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องฝืนๆกินนะครับผม ยุคนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นอันดับแรกนะครับ ครับผมสองนาทีครบแล้วครับว้าวออกจากเตามาเลยครับฟึบ นะครับ เห็นไหมครับ ชีสที่ โดนอบมาแล้วก็จะ ยืดยืด ยืดยืดอย่างนี้ครับผมแล้วก็ กินร้อนเลยครับราดซอสนะครับผม ซอสมะเขือเทศครับผม
อันไม่ก็มี อืมเดี๋ยวไหม
เห็นขวดซอสมะเขือเทศแล้วกูตกใจเหมือนกันแดงโอเค นะครับไม่ต้องกด ยืดยืดครับยืดยืดครับ
กินเลยกินเลย
โอ้ย
ร้อน
ร้อนครับ โอ้ โอ้ พระเจ้าช่วยมันร้อน
ซ่อมซ่อม
มันร้อนมากครับ
ลองกับจอน
นะครับ ไม่ถนัดเลยครับผม
มีตัดได้เลยนี่
ลำบากจริงๆเหนียวครับ
มันเหนียวนะ เป็นพิซซ่าเนี่ย
พิซซ่า ชีส บ้านๆลองดูครับ ยังยังไม่รู้รสชาติ
ใส่เข้าไปไอ้ซอสอย่างเงี้ย
หายร้อนยังวะ
ฮะ
โอ้ย
เปา
ร้อนครับร้อน
ปากพองนะ
ร้อนร้อน อุ้ยอร่อยครับพี่น้องครับ ลองทำดูครับเพื่อนๆดูครับ โอ้โหยืดยืดนะครับแบบ ทำเอง นะ รสชาติ คล้ายๆกับ ระดับห้าดาวเลยทีเดียวครับ ครับผมลองดูครับ อืม อืม เน้นๆกับชีสแล้วก็ ไส้กรอกแฮมครับ เด็ดครับ
ลูกชายมารอแล้ว
ตายแล้วลูกชายมา
ลูกชาย
ชิมก็ลูกชาย
อ้วนอ้วนกินไหมลูกอ้วนมา
อร่อย
ร้อนป่ะร้อนร้อนร้อน
โอเคครับ ไม่ใช่ขึ้นมา โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับชลินมิกเซอร์ครับผมแนะนำเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆขอจบคลิปก่อนนะครับ